เห็นกระแสน้ำที่เป็นสีโคลนพุ่งขึ้นมาแบบนี้ก็ทำให้ช่างเจาะบาดาลใจชื้นแล้วว่าไม่เหนื่อยฟรีแน่ครับได้ค่าแรงกลับบ้านแน่นอนนี่เป็นวิถีอาชีพในช่วงหน้าแล้งที่คิวยาวกว่าฤดูกาลอื่นๆนะครับเพราะว่าภัยแล้งก็ต้องพึ่งพาน้ำบาดาลใต้ดินแต่การจะนำน้ำขึ้นมาใช้ก็ต้องอาศัยช่างเจาะบาดาลที่มีประสบการณ์เพราะว่าไม่ใช่จะไปหาขุดกันได้ตามใจนะครับอย่างช่างโอเล่อายุ สามสิบห้า ปีผู้รับจ้างเจาะบาดาลช่วงนี้ก็เลยมีงานอยู่ที่บ้านขอนแก่นตำบลวังแสงอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามก็เล่าว่าทำงานนี้เป็นธุรกิจครอบครัวจากรุ่นสู่รุ่นมา สิบห้า ปีแล้วครับรับงานในตัวเมืองมหาสารคามอำเภอบรบืออำเภอโกสุมอำเภอแกดำส่วนพื้นที่ของอำเภอแกดำที่มาล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมจะเจาะลำบากนะครับเพราะว่าส่วนก็ไม่ค่อยได้น้ำกัน
มาชั่วโมงแรกตั้งแต่มาจอดรถนี่คนประมาณสักห้าหกคนแล้วก็มาขอเบอร์โทรไว้
อืม
เพราะหมู่บ้านตรงนี้คนในช่างจะไม่ค่อยเข้ามาน้ำมันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ
อืม นี้ปัญหา
อุปสรรคใช่ไหมครับตามจริงอุปสรรคเนี่ยมันมันก็เหมือนบ่ออื่นทั่วไปแต่ว่าในชั้นหินมันจะไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่แล้วมันก็ลึกด้วยครับ
อืม อืม
ถ้าเปรียบกับไอโซนอื่นเนี่ยครับครับถ้าความเสื่อม
เจาะเจาะ อืมเจาะ
ครับ
เจาะ
ต้องหกสิบหกสิบบางบ่อร้อยครับ
อืม
ร้อยร้อยยี่ก็มี
ราคาเป็นยังไงคะตอนนี้?
มันมีสี่นิ้วห้านิ้วเราเราสร้างบ่อให้เขาห้านิ้วมาสักหมื่นห้าครับ
อืม
แต่ถ้าไม่ไม่ได้น้ำก็คือไม่ได้ตังค์ครับคนเจาะก็มีความเสี่ยงด้วย
การออกพื้นที่ไปรับจ้างขุดเจาะบาดาลแต่ละครั้งนะครับแม้ว่าจะลงมือขุดไปแล้วจริงๆแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้เงินทุกครั้งด้วยนะครับเพราะว่าบางทีถ้าขุดไปแล้วไม่เจอน้ำเลยเนี่ยคนที่เขาว่าจ้างก็ไม่ได้จ่ายเงินให้แต่ว่าบางคนก็อาจจะมีน้ำใจให้แทนนะครับเป็นพวกอาหารเลี้ยงแทนอะไรแบบนี้ส่วนการขุดถ้าเป็นพื้นที่เพื่อการเกษตรใช้ท่อขนาดห้านิ้วส่วนพื้นที่อยู่อาศัยครับจะใช้ท่อสี่นิ้วบางพื้นที่เจาะง่ายครับวันเดียวเจาะได้ถึงสามบ่อก็มีโดยรับจ้างเจาะบ่อบาดาลนะครับบ่อละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทและการขุดบ่อบาดาลเพื่อใช้ในการเกษตรหรือว่าใช้ในบ้านพักอาศัยเนี่ยก็มีความแตกต่างกันด้วยนะครับ
อืม
แต่แต่แต่ถ้าใช้ตามบ้านเรือนนี่มันมันง่ายอยู่ครับแต่ถ้าเพื่อการเกษตรนี่มันจะยากหน่อยมันต้องอย่างอย่างติดโซลาร์เซลล์อย่างนี้ใช่ไหมมันต้องน้ำมันต้องไหลทั้งวันนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าตามหมู่บ้านเราใส่ถังแล้วตัดลูกลอยสูบสักสามสิบนาทีก็ตัดสามสิบนาทีก็ตัดนี่ครับมันจะง่ายถ้าใช้ในครัวเรือนนี่ง่ายครับ
อืม อืม อืม
การเกษตรจะยากหน่อย
การเจาะบาดาลควรจะต้องมีความลึกอยู่ที่ สิบห้า เมตรนะครับโดยจะขึ้นอยู่กับแหล่งน้ำบาดาลที่อยู่ใต้ดินหากในบริเวณนั้นมีแหล่งน้ำบาดาลที่ไม่ลึกมากนักอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีของผู้รับจ้างไปส่วนด้านหัวหน้าสำนักงานปภ.จังหวัดมหาสารคามนะครับก็ออกกำชับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งให้รายงานสำรวจพื้นที่เสี่ยงขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยให้อปท.บันทึกข้อมูลให้เรียบร้อยครับแล้วก็อำเภอได้ตรวจสอบและยืนยันครบทั้ง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ หมู่บ้านเพื่อช่วยเหลือภัยแล้งนี้ต่อไปครับ